กินส้มตำแซ่บๆด้วยกันจ้ะ นี่นี่นี่
อันนี้เหรอ แม่ สวัสดีค่ะ มาพบกับไซเย Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องค่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี Channel ค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ กับเมนูอาหารบ้านๆค่ะ วันนี้อีทพาทุกคนมาแซ่บค่ะ มาแซ่บด้วยกันนะคะ เป็นส้มตำปลาร้าแซ่บๆจ้า ส้มตำปลาร้านัวๆแซ่บๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห น้ำปลาร้านี่นัวมาก ดูน้ำ ดูน้ำ โอ้โห นัวมากนะคะ วันนี้กินกับข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบนะคะ น้องต้นข้าวมีอะไรคะ
ส้มตำค่ะ
เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ ของน้องต้นข้าวก็เป็นส้มตำนะคะ แต่ตำแบบไม่ใส่พริกนะคะ มาแซ่บเลยค่ะ แซ่บๆกันเลยจ้า
ไม่ไหวแล้วกินเลย
<laughs> เอาโอ้ย สีสันสุดยอดมากๆ กินแบบนี้นะคะ ทำอย่างนี้ กินกับข้าวเกรียบแบบนี้ค่ะ กินเล่นอร่อยดี นี่ กับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ กินส้มตำแซ่บๆด้วยกันจ้ะ นี่นี่นี่
อันนี้เหรอ แม่ แม่ลืมน้ำอีกแล้วเหรอ
ลืม ข้างบน อร่อยค่ะ ลองไปซื้อมากินดูนะคะ ส้มตำกับข้าวเกรียบเนี่ย อร่อยมาก นี่แบบนี้ ทำแบบนี้
ไม่รู้นะ กินเอา กินเอา
ให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้ด้วยนะคะ เขาจะได้เห็นว่าน้องๆกินส้มตำ
ไม่ไหวแล้วหิว
<laughs> ชอบแล้ว เมนูนี้น้องต้นข้าวเรียกร้องอยู่แล้วค่ะ น้องต้นข้าวเรียกร้องว่าอยากกินส้มตำ
น้องฝันน้องเกินจอมจำเยอะ
น้ำปลาร้านัว
ก็เลยอยากกิน
ส้มตำน้ำปลาร้านัวๆค่ะ โอ้ย แซ่บถึงใจ
จะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน สามรสค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องจัดส้มตำแซ่บๆ
อร่อยตอนน้ำไหล เปรี้ยว
เอา
บอกว่าใส่เล็กเดียวบอกใส่เล็กเดียวบอกใส่เพิ่ม
บ่นใหญ่ บีบเยอะไปหน่อย บีบมะนาวเองใช่ไหม
นางบอกว่าเพิ่ม
ก็เขาบีบมะนาวเองเขาบีบไปหน่อยนึง แล้วทีนี้อีกบอกอ่ะ บีบไปอีกหน่อยนึงใช่ไหม บีบไปรู้สึกว่าไง เปรี้ยว
เปรี้ยว
แต่แซ่บไหม
ก็แซ่บอยู่นะ
แซ่บแซ่บ เปรี้ยวแต่แซ่บ แซ่บถึงใจ อ่ะ
หวาน เปรี้ยว
จับขาโต๊ะไว้ ขาโต๊ะไม่แข็งแรง
ขอเยอะเลยอ่ะ
แม่จับไว้หน่อย น้ำอร่อยมาก นี่
น้ำก่อน เผ็ดอยู่จ้า
แซ่บ น้ำแซ่บ
แซ่บแซ่บ
นัว
นัว
ตอนแรกว่าจะกินข้างนอกสถานที่ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ มันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แบบนี้ น้องอยากจะกินในทะเลสักหน่อย ฝนตกเลย ไม่ได้ไปเลย อร่อยดู ดูส้มตำ
บอกเลยว่าแซ่บสุดๆ
เดี๋ยวก่อนจะแซ่บจริงนะ
เป็นปลาร้าไม่ใช่ มะละกอก็กรอบกรอบค่ะ กินส้มตำดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่อ้วน
น้ำเย็น ถ้าหนูมาไม่ข้าวดูติดอยู่
ต้นน้ำปลาร้า นัว ใช่ น้ำปลาร้าข้นมาก
อร่อย ดูส้มตำน้อง ทั้งหมดนี้อ่ะน้องกินขนมแน่
จ้ะ กินขนมรอแม่เหรอ
ใช่
แซ่บ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดของเรา อยากกินขนมใกล้ๆก่อน
ไม่เอาขนมใส่น้ำส้มตำ แม่สดอ่ะ อร่อยเนาะ
แต่หลังทำอะไรไม่ต้องฝากแม่เลยนะ เอาเยอะๆเลย ไม่ต้องให้แม่เลย
เอาเยอะเหมือนแม่เลยเหรอ
อร่อยเลย
น้องกินหมดไหมล่ะ
โอ้ยที่น้องกินเอากินเอาขนมก็หมดด้วย ส้มตำมาหมดแล้วก็กินส้มตำเหมือนเดิม ถ้าขนมหมด น้ำส้มตำแม่อยู่นะ ที่อยากกิน
ชิมส้มตำแม่ไหม ส้มตำ ใส่พริกแห้ง พริกแห้งกับพริกแดงไปค่ะสองอย่าง พริกแห้งประมาณ 6-7 เม็ดนี่แหละพริกดิบอีก 5-6 เม็ด ส้มตำต้องใส่มะเขือเทศเยอะๆค่ะ ความนัวของมะเขือเทศมันจะออกมา อร่อย ชีสซอส
อร่อย ส้มตำอีก ต้องการส้มตำอีก
เอาอีกเหรอเอาอีกว่าเดี๋ยวแม่จะตำนอกรอบฮะ
นะ
จะกินอีกเหรอ กินอีกโห
มีอีกเปล่า
ส้มตำมี
ไม่ใช่ส้มตำที่มันเป็นมะกอกอะ
มีเผ็ด
ไม่เป็นเผ็ดเผ็ดเผ็ดอ่ะ
มี
นี่เหรอ
เอาอีกเหรอ
เอาเยอะๆเลย ไม่เหลือให้แม่
ส้มตำกินหมดอะ
นิดเดียวไม่พอแม่ ไอ้เล็กพออยู่
เอาละค่ะหมดเกลี้ยงแล้ว หมดละแซ่บ ขนมไม่หมดเลยไหมลูก ขนมเป็นหมดแล้ว
ลูกกินเอง
หาทิชชู่
ดูของน้อง
เหงื่อออกค่ะไม่อะไรหรอกมันร้อนอากาศร้อนเหงื่อออก เผ็ดร้อนส้มตำเผ็ดอากาศร้อน ส้มตำแซ่บๆกับบรรยากาศร้อนๆค่ะวันนี้จัด นำเสนอเลยค่ะ ส้มตำก็ หมดทั้งสอง หมดแล้วของข้าวหมดยังลูก
หมดแล้ว
ของข้าวก็เกลี้ยงเลยค่ะ ยกไว้ข้างล่างเกลี้ยงแล้ว
แต่ของแม่ไม่เกลี้ยงมันติดอยู่
เริ่มมีเสียงดนตรีแล้วลาท่านผู้ชมก่อนแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าทำไมเสียงอะไร
ทำไมอันนี้ น้องต้นข้าวได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตรงให้น้องต้นข้าวด้วยค่ะ
เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้โชว์แค่แขนด้วย